ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สอง กะจังที่นำเรียนไปครับพี่น้องครับว่ามีงัวไทยแท้ อ่าเพิ่งไปจับมาครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อครับพี่น้องครับผมสิเว้าหมองขายเด้อครับพี่น้องครับผมขายใน ราคางัวแชร์เด้อครับพี่น้องครับงัวหายากก็แล้วกันครับพี่น้องครับบ่แม่นแชะจับบ่ได้บายบ่ได้เด้อครับพี่น้องครับ แชร์คือว่างัวเตี้ยไหมครับพี่น้องครับงัวเตี้ย นี่ครับหายากครับพี่น้องครับนี่ครับ บ่สูงบ่ถึงเมตรนี่แม่งัวนี่หายากมากๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับบ่ต้องถามหาความสูงเด้อครับขายในทาอนุรักษ์ในทาสวยงามหรือท่านใดฟาร์มใด สินำไปพัฒนาต่อเป็นงัวแฉะงัวเตี้ย ขายลูกมันได้เลื่อนแสนนะครับงัวเตี้ยเตี้ยๆเลยนี่ครับพี่น้องครับอย่าไปดูถูกงัวแฉะงัวเตี้ยด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้มองขายเลยครับพี่น้องครับ เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับดีบ่ดีเมียติดท้องนะครับพอลูกสาวหกเดือนบวกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้มีพอพันธุ์ พอไทยเหรอครับอยู่ในคอกเพิ่นครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาเลยครับเฮาบ่สันนิฐานยังรู้ได้ว่ามันสิท้องบ่ท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับบางคนมา เป็นหยังคือขายงัวไทยราคานี่บัดไทยกลางไทยพาบามันก็ขายหมื่นเก้าสองหมื่นอยู่บัด มันเป็นของหายากครับมันบ่คือกันครับพี่น้องครับอันนี้เป็นของหายากน้ำวันมันเริ่มบ่มีหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ผู้ใดหาเลี้ยงหาอนุรักษ์หาปล่อยร้านกาแฟครับ นี่หมอเลยครับปล่อยสวนให้คนถ่ายรูปครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสาใจด้วยครับพี่น้องครับ มากิลีกับจงโทษมาบ่มักบอกพานครับ นี่ครับขายถึกๆครับตั้งแต่งัวแชร์นี่เขาขายแม่มันก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วครับอันนี้เขาบ่ฮอดพุ่นครับเขาแม่ลูกแชร์หนึ่งหมื่นแปดพันเด้อครับพี่น้องครับ แชร์แท้แน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ สูงอยู่วาง เอวคนนี่ครับพี่น้องครับบ่ถึงเอวซ้ำครับพี่น้องครับ สิมันเลยสะโพกมาจากน้อยเนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่แม่สดๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดไปเลี้ยงสวยงามบ่ผิดหวังแน่นอนหรือไปพัฒนาต่อยอด ผสม งัวแฉะให้มันเตี้ยลงไปอีกครับพี่น้องครับยิ่งเตี้ยยิ่งราคาแพงครับพี่น้องครับ งัวแฉะคุ้ยแฉะซูมือนี่เป็นราคาครับครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งนะครับท่านใดสนใจกันนี่เป็นทั้งโทรศัพท์ โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับผูกร้านได้เป็นเสียกนะครับพี่น้องครับ มันคักๆครับพี่น้องครับ ถ้ามั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ก็ยังโทรมาบ่มักบอกผ่านครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นมักก็มีบ่อึดครับมักงัวเตี้ยงัวแชครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี้ครับเพราะว่าเฮาเฮาซื้อมาเฮาก็สู้ราคาซื้อมากันครับพี่น้องครับพอเจ้าของเพิ่นก็ขายเป็นในราคาสวยงามเหมือนครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็เอามาแบ่งในราคาที่บ่แพงแล้วก็เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรพร้อมครับพี่น้องครับ เห็นจันทร์ชัดครับพี่น้องครับนี่แค่แค่เปรียบกับงัวทั่วไปนี่ครับพี่น้องครับ นี่ซ้ำตัวลูกเลยครับพี่น้องครับ ให้เมืองรอบๆครับ นี่ครับ เปรียบกับงัวตัวทั่วไปนี่ เป็นตัวลูกของมูนี่เลยครับ นี่ครับฝากไว้นะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ